อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
คุณผู้ชมกำลังติดตามพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ แฟนคลับเก่าที่รู้จักพ่อใหญ่หนวดงอกอยู่แล้วก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเจอพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ รายเดือนก็ได้นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับสำหรับตอนไลฟ์สดนะครับ ก็กรุณาส่งซุปเปอร์สติกเกอร์มาเป็นกำลังใจให้ทีมงานพ่อใหญ่หนวดงอกด้วยนะครับ สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ เดินทางมาเอาบุญนะครับ เด้อบุญผะเหวดเด้อเข้าไปเบิ่งเอ่อเพิ่นจับสลากบ่เอาเด็กหน่อยมามามาไปไหวมามามาไปไหวน้ำตา เออ ไปเบิ่งว่าเพิ่นสอยดาวบ่เด็กหน่อยไปไปเบิ่งสอยดาวไปเอาย่างออกก่อนเลยไป ไปไปไป ไปถ่ายน้ำกันถ่ายน้ำกัน ถือให้ข่อยเนี่ยถือให้ข่อยเนี่ย เอาฟอนน้ำกัน เวลาน้ำน้ำไหนเนี่ย เอาฟ้อนนะฟ้อนนะ พี่ยูทูบเด้อ พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel เด้อเอาไปบ่ายนะไปบ่ายนะ
ไปถ่ายป้ายแม่คำนางให้หน่อย
ได้ได้ได้
ป้ายน้ำปลาร้าแม่คำนาง
โอเคโอเคไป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 พี่พี่ไปพี่เซ็นเลย ใช่ละ ใช่ละ ถ่ายแล้วเด้อถ่ายแล้วเด้อเอา เอาแนะแนะนำน้ำปลาร้านะครับแนะนำน้ำปลาร้านะครับ
ค่ะน้ำปลาร้าแม่คำนางจ้า
เออ
ทำบุญค่ะ
ผลิตเองป่ะครับ อันในโลโก้ไม่ได้ใส่เนาะครับในโลโก้ไม่ใส่เนาะ
โลโก้ของแม่ค่ะ
เออ
แม่มันเปิดขายมาตั้งแต่ได้สามสิบปีแล้ว
เอาเดี๋ยวเมื่อหนาพ่อใหญ่หนวดงอกขออนุญาตไปถ่ายทำอยู่โรงงานนั่นนะครับเด้อ
จ้า
ไปเยี่ยมยามถามข้าวกัน
จ้าจ้าจ้าอย่าลืมนะคะน้ำปลาร้าแม่คำนางกับเพื่อบันดุงค่ะสนับสนุน
ครับ ครับอย่าลืมติดตามช่องพ่อใหญ่หนวดงอกนั่นนะ
มีอยู่ร้านค้า ค่ะ
เอาอันลุงหูจักไว้ พ่อใหญ่หนวดงอก Channel เด้อใน YouTube เด้อเด้อ แช่แช่คุณครูให้นำเนี่ยแช่นำกัน
กดใจโทรศัพท์
เออบ่ว่าค้นหาในใน YouTube เลย เออเออผมเบิ่งทั่วโลกแล้วเบิ่งในทั่วโลกครับผม บายบายนะบายบายนะ บาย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  บาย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  บายบายยังไงบายบายเดี๋ยวนะเออเอาวันหน้าแม่แม่เด้อ เอาได้บุญหลายๆน้ำกันนะครับเด้อ บายบายนะครับบายบายนะครับ
หลายอย่างเข้าทำให้พวกเราแข็งแกร่ง นี่บุญมหาชาติบุญประจำปี ของแต่ละปี ของอีสานบ้านเราเนี่ย บุญเดือนสี่เดือนสาม ก็อย่างนี้แหละก็ได้แห่ผะเหวด วันนี้นะ เป็นวันรวม วันโฮม ก็จะมีพระเจ้าพระสงฆ์มา มีชาวพุทธมาทำบุญ ก็มีพวกเราได้ เป็นเจ้าภาพ มีหมอลำหมอลำด้วย หลวงตาเองก็ ไม่เห็นมุมแล้วนี้ตาก็ไม่ดีแล้ว ทำบุญเสร็จก็ตาก็ จะไปตัดแว่นใหม่ นี่อะไรไม่รู้ วันนี้ มาร่วม พิธี แสดงว่าเป็นเป็นพระประธานให้ด้วยวันนี้ บุญ บุญก็ราบรื่นไปด้วยดีไม่มีอุปสรรค ฝนไม่ตก ของเดือนกุมภาที่แล้วมา
ครับวันนี้ก็ ได้เวลา หนึ่งโมงสามสิบนาทีแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องเดินทางมากะ นำข้าวปลาอาหารภัตตาหารไปไว้ห้องครัว
แต่เฮาก็ได้
อ่าผู้ที่นำมาเป็นทีพ่อว่างไว้ทั้งบนกับว่างไว้โลดเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวเหลือบุญพระเวท เขาก็จะเอาเหมือนกันนะคุ้มสีประดุง
เอา
เอาเอาก็เอาว่ากัน
หาเอา พอมัน
บุญพระเวท
ได้ได้อยู่ หลายอยู่
ก็วันที่สิบแปดวันโฮมวันรวม
กับสำหรับการเทศ
ที่สิบเก้าวันเทศ
นะครับกันเจ้าภาพใหญ่กับทิพหกกันกัน
ของเดือนมีนาคม
เรียบร้อยไปแล้วนะครับบางท่านก็ให้เงินมา
สวัสดีครับ บ๊ายบายผมนะครับเอออยู่ในยูทูบ
บางท่านก็ยังไม่ได้รับเงินจากเจ้าภาพที่กันที่พบกัน
ทีนี้
ผมก็จะรักษาไว้ โดยที่บ่ให้ตกเหียเสียหายของพ่อของ
ก็เลย ว่า
ของเมีย
หลวงพ่อเองหลวงตาเองก็เมื่อย แล้วกันเอาก็เอาเลย
ไม่ได้ รับเป็นสภาพใจ
ทีนี้ถ้าเรา ถ้าเราอยู่เฉยๆก็ได้ แต่มันไม่เฉย ชีวิตเนี่ยมันไม่เฉย มันต้องเดินต้องนั่งต้องหลับต้องนอนต้องอยู่ต้องกิน บ้านเราเป็นสังคม คนคนเมืองคนสังคม ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย ของเราเป็นสังคมเป็นสัตว์สังคม ที่จะไม่รับรู้รับทราบอะไรเลยก็ไม่ใช่ละ เพราะบ้านเมืองเรียนนี้เขาก็ เขาก็หย่อนะ อะไรต่างๆหย่อมาละ หย่อคือหย่อ ต้นกล้วยคือหย่อยังหย่อเฮา หย่อเขาหย่อเขา จนเฮา โอ้ข้างเราก็มี ไม่รู้อะไรนะ มันก็เลยต้องสู้ อ่า
สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดงอกนะครับ มาเอาบุญผะเหวดนะครับ บุญเดือนสี่นะครับ เด้อ แล้วก็ไป สอยดาวนะครับ ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ